ในหุบเขาเงียบสงบ มีหมู่บ้านเล็กๆ มีเด็กหนุ่มชื่อโอ เติบโตมาอย่างยากจน แถมเป็นกำพร้าไร้พ่อแม่ตั้งแต่ยังเล็ก แต่ด้วยเมตตาของหลวงปู่แว่น ท่านจึงรับโอมาอยู่ที่วัด ให้ช่วยหิ้วบาตรและทำงานเล็กๆน้อย ทุกเช้า โอจะเดินตามหลวงปู่ออกบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเจ้ตุก เจ้าของเขียงหมูใหญ่ที่สุดในอำเภอ ลูกชายเจ้ตุกชื่อเม็กซ์ มักตะโกนด่าและแกล้งโอทุกวัน แต่โอไม่เคยโต้ตอบ หลวงปู่แว่นเพียงลูบหัวโอเบาๆ และพูดด้วยรอยยิ้มว่า ไม่เป็นไรนะลูก ขอเพียงเราตั้งใจทำดี ปฏิบัติดี ชีวิตเราจะพาไปพบแต่สิ่งดีๆ เอง โออดทนทำความดีอย่างเงียบๆ ด้วยหัวใจที่มั่นคง หลายปีผ่านไป โอสอบติดตำรวจ ทุกคนในอำเภอยกย่อง ซื่อสัตย์ ขยัน และเปี่ยมด้วยเมตตา